สวัสดีครับ
Strange things happen there,
วันนี้ก็อยู่ผม Small Duck
especially to those who cling to hope.
สำหรับหนัง ที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการแหกคุก โดยหนังเหล่านี้ล้วนมีเนื้อหาที่ถูกสร้างจากเรื่องจริง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ อันดับที่ 1 The Shawshank Redemption ปี 1994
That's exactly what they take.
พูดถึงเรื่องราวของแอนดี้ ดูเฟน นายธนาคารหนุ่มชาวอังกฤษที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่ชีวิตก็ต้องพลิกผันเมื่อถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตใน ข้อหาฆาตกรรม
Andy came to Shawshank Prison in 1947.
ภรรยาสาวและชู้รักของเธอ เขาอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ศาลตัดสินให้ส่งเขาไปอยู่ในเรือนจำชอแชง
Fit right in. I must admit, I didn't think much of Andy first time I laid eyes on him. He had a quiet way about him. A walk and a talk that just wasn't normal around here.
อันดับที่ 2 Escape from Alcatraz ปี 1979
Alcatraz, The Rock. No one has ever escaped from this prison.
นี่เป็นเรื่อง ราวของนักโทษ
This is Frank Morris.
3 คนที่ได้วางแผนหลบหนีจากคุกที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดเลยก็ว่าได้
Armed robbery, burglary, grand larceny.
โดยไม่เคยมีนักโทษรายใดที่สามารถทำได้มาก่อน
Morris has escaped from many prisons, but Alcatraz could be the exception.
อันดับที่ 3 papillon ปี 2017
I love you.
Say that again.
นี่คือเรื่องราวของชายผู้ถูกใส่ร้ายในคดีฆาตกรรม
With the wrong guy, pal.
เขาต้อง
I was with her all night.
โทษจำคุกตลอดชีวิตบนเกาะที่ราวกับนรกบนดิน
Come on, let's go.
เพราะความโหยหาอิสรภาพ
This is a frame up.
เขาจึงต้องร่วมมือกับนักปลอมแปลงพันธบัตร
Papillon, right?
ผู้ปราดเปรื่อง
Money?
เพื่อ หาทางหลบหนี
Get some.
จากคุกที่รายล้อมด้วยอันตราย
Never escape without it. Louis Degas.
ก่อนที่ความตายจะพรากโอกาสนั้น
Guy's a millionaire.
ไป
Won't last long.
You got a lot of eyes on you, my friend. For a little bit of that money you're carrying, I could keep you safe.